ขอเจริญพร มายังญาติโยมผู้ฟังทุกท่านวันนี้รายการฟังธรรมะจากพระไตรปิฎกก็ได้กลับมาพบกับญาติโยมผู้ฟังอีกเช่นเคยเป็นประจำ ทางสถานีวิทยุแห่งนี้ในวันเวลาเดียวกันนี้ สำหรับวันนี้อาตมาภาพพระปริญญาปริญญาโนเป็นผู้มาทำหน้าที่ ในการบรรยายญาติโยมก็คงจะรอติดตามรับฟังกันอยู่นะ ในวันนี้ก็ คิดว่าคงจะเป็นวันสุดท้ายที่อาตมาจะนำธรรมะ ในหัวข้อของทุกขนิโรธคามินีปฏิปทาอริยสัจโยมข้อปฏิบัติ ให้เข้าถึงความดับทุกข์ ในวัน ก่อนๆ ก็คิดว่าญาติโยมคงจะติดตามรับฟังอยู่นะเรื่อง ต่างๆในพระสูตรหลายๆสูตรที่อาตมาได้ นำมาอ่านแล้วก็บรรยายให้ญาติโยมได้ฟังเนี่ย เป็นอย่างไรกันบ้างโยม นะพอจะมองเห็น ช่องทางออกจากทุกข์ บ้างหรือเปล่าโยมนะโยมฟังแล้วก็ พิจารณาดูนะคำสอน ที่เป็นสัจธรรมเป็นคำสอนที่ถึงพร้อมด้วยเหตุผลโดยเฉพาะเป็น พระดำรัสเป็นพุทธพจน์ของพระผู้มีพระภาคเจ้าเนี่ยยากที่เราจะได้ยิน ยากที่เราจะได้ฟังนะญาติโยมมี โอกาสก็ ติดตามรับฟังธรรมะ จากรายการนี้คือ อาตมาพยายามที่จะนำคำสอนของพระผู้มีพระภาคเจ้าที่ได้ถูกเรียบเรียงเอาไว้ในพระไตรปิฎกเนี่ย มาอ่านให้โยมได้ฟังแม้โยมเองก็ มีโอกาสก็อาจจะไปซื้อ พระไตรปิฎกมาไว้ที่บ้านบ้างก็ได้นะสักเล่มสองเล่มสามเล่ม เผื่อที่เราจะได้อ่านแล้วก็ได้ศึกษา ทีนี้วันนี้โยมมาฟังเรื่องของ มรรค คือข้อปฏิบัติให้เข้าถึงความดับทุกข์อีก วันหนึ่งนะก็คงคิดว่าจะเป็นวัน สุดท้ายนะสำหรับการบรรยายเรื่องของมรรคมีองค์แปดเนี่ยจริงๆข้อความ ข้อความที่จะอ่านให้ฟังในวันนี้ก็คงจะคล้ายๆกับที่ญาติโยมได้ฟังไปในวันก่อนๆนะ คือพระองค์ทรงยกย่องสรรเสริญอริยมรรคมีองค์แปดเนี่ยว่าเป็น ข้อปฏิบัติให้เข้าถึงความดับทุกข์อย่างแท้จริงโยม อาตมาเลือกเอาในปฐมพระกรณียสูตรนะว่าด้วยอาศัยศีลเนี่ยเจริญอริยมรรคน้อมไปในการสละ สาวัตถีนิทานนะคือเรื่องเกิดขึ้นที่เมืองสาวัตถี ดูก่อนภิกษุทั้งหลายการงานที่จะพึงทำด้วยกำลังอย่างใดอย่างหนึ่ง อันบุคคลทำอยู่ทั้งหมดนั้น อันบุคคลอาศัยแผ่นดิน ดำรงอยู่บนแผ่นดิน จึงทำได้ การงานที่จะพึงทำด้วยกำลังเหล่านี้อันบุคคลย่อมกระทำได้ด้วยอาการอย่างนี้แม้ฉันใด ภิกษุอาศัยศีลตั้งอยู่ในศีลแล้วจึงเจริญอริยมรรค ประกอบด้วยองค์แปด กระทำให้มากซึ่งอริยมรรคอันประกอบด้วยองค์แปดฉันนั้นเหมือนกัน อันนี้ก็แผ่นดินเนาะเป็นสถานที่เอาไว้สำหรับให้บุคคลทั้งหลายได้ยืนทำการงานก็จะสำเร็จ เราจะยืนโดยที่ไม่มีแผ่นดินยืนไปทำการงานกลางอากาศนี้ก็คงจะเป็นไปได้ยากโยมหรือว่าไปยืนในพื้นดินที่ เป็นหล่มเป็นโคลนอย่างเนี้ยก็ทำไม่ถนัดนะ ฉะนั้นก็ดีโยมบุคคลที่จะปฏิบัติเจริญอริยมรรคมีองค์แปดหรือ เจริญสมถะวิปัสสนาก็ดีต้องมีศีลที่บริสุทธิ์นะ ศีลนั้นเป็นเบื้องต้นของกุศลธรรมทั้งหลายโยม ถ้าบุคคลไม่มีศีลแล้วจะไปทำบุญกุศลอะไรอันอื่นๆนั้นก็ มีอานิสงส์น้อยกุศลนั้นก็มีอานุภาพน้อยเพราะตัวเองเป็นผู้ที่ไม่บริสุทธิ์ ตัวเองยังเป็นผู้ด่างพร้อยอยู่มีโทษอยู่โยม เหมือนบุคคลที่มีโทษทางกฎหมายบ้านเมืองอยู่ แม้จะดูภายนอกดูดีนะแต่ว่าถึงอย่างไรตัวเองก็ยังมีโทษติดตัวอยู่พร้อมที่จะ ได้รับ ทุกโทษจากความผิดของตัวเองนะบุคคลที่มีศีลไม่บริสุทธิ์ก็เหมือนกันนะ จะมาเจริญสมาธิเจริญวิปัสสนาฟังธรรมะ หรือว่าให้ทานทอดกฐินผ้าป่าถ้ายังเป็นคนทุศีลอยู่ บุญกุศลนั้นก็มีอานิสงส์น้อยมีอานุภาพน้อยโยม ดังนั้นบุคคลที่จะเจริญอริยมรรคมีองค์แปดเนี่ยต้องมีศีลที่บริสุทธิ์จะเป็นภิกษุก็ดีจะเป็นโยมก็ดีนะ ดูก่อนภิกษุทั้งหลายภิกษุอาศัยศีลตั้งอยู่ในศีลแล้วจึงเจริญอริยมรรคอันประกอบด้วยองค์แปด กระทำให้มากซึ่งอริยมรรคอันประกอบด้วยองค์แปด อย่างไรเล่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลายภิกษุในธรรมวินัยนี้ย่อมเจริญสัมมาทิฏฐิอันอาศัยวิเวก อาศัยวิราคะอาศัยนิโรธะน้อมไปในการสละย่อมเจริญสัมมาสมาธิ อันอาศัยวิเวกอาศัยวิราคะอาศัยนิโรธะน้อมไปในการสละ ดูก่อนภิกษุทั้งหลายภิกษุอาศัยศีลตั้งอยู่ในศีลแล้ว พึงจึงเจริญอริยมรรคอันประกอบด้วยองค์แปดกระทำให้มากซึ่งอริยมรรคอันประกอบด้วยองค์แปดอย่างนี้แล อันนี้คือทรงยกย่อง ศีลก่อนนะโยมนะศีลนั้นเป็นบาทฐานที่จะให้ อริยมรรคเจริญโยมต่อมานะอาศัยศีลเจริญอริยมรรคมีการกำจัดราคะเป็นที่สุด ข้อความก็ คล้ายๆกันกับสูตรที่ผ่านมานะโยมตรงนี้ ต่อมาอาศัยศีลเจริญอริยมรรค อันหยั่งลงสู่อมตะ นะตรงนี้คล้ายๆกับว่าในสูตรก่อนๆที่ญาติโยมได้ฟังไปเนี่ย พระองค์ทรงยกย่องการเจริญอบรม อริยมรรคให้เกิดขึ้นนะ แต่ทีนี้ในบริเวณสูตรนี้วรรคนี้เนี่ย พระองค์จะทรงแสดงเหตุปัจจัยที่ทำให้ อริยมรรคเจริญนะ อริยมรรคจะเจริญได้นี่ต้องอาศัยอะไรคือต้องอาศัยศีลนะ นะ แม้อริยมรรคเป็นเหตุที่จะให้เข้าถึงมรรคผลนิพพานก็จริงแต่ เหตุที่จะให้อริยมรรคเกิดขึ้นก็มีอยู่คืออะไรโยมก็คือ ศีลนี่แหละนะศีลบ้างกัลยาณมิตรบ้าง แต่ไม่ใช่ว่าจะมีเฉพาะศีล มีเฉพาะกัลยาณมิตรนะ อย่างอื่นๆที่มีอยู่ก็มีมากแต่ว่า พระองค์ยังไม่ได้นำมาแสดงโยมตรงนี้แสดงเรื่องของศีลก่อนนะ ว่าศีลนั้นเป็น เหตุเป็นปัจจัยที่จะให้อริยมรรค เกิดขึ้น ภิกษุผู้อาศัยศีลเจริญอริยมรรค เหมือนพืชอาศัยแผ่นดิน นะพืชก็ต้องอาศัยแผ่นดินนะนะ ถ้าไม่มีแผ่นดินพืชก็คงจะเกิดขึ้นไม่ได้นะงอกงามไม่ได้ฉันใด อริยมรรคถ้าไม่มีศีลก็หมดสิทธิ์เลยโยมเนี่ย บุผู้อาศัยศีลเจริญอริยมรรคเหมือนนาคอาศัยขุนเขาโอ้โยมลองฟังดูนะ สาวัตถีนิทานโยม ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย พวกนาคอาศัยขุนเขา ชื่อหิมวัน มีกายเติบโต มีกำลังครั้นมีกายเติบโต มีกำลังที่ขุนเขานั้นแล้วย่อมลงสู่ ย่อมลงสู่บึงน้อย ครั้นลงสู่บึงน้อยแล้วย่อมลงสู่บึงใหญ่ ครั้นลงสู่บึงใหญ่แล้วย่อมลงสู่แม่น้ำน้อย ครั้นลงสู่แม่น้ำน้อยแล้วย่อมลงสู่แม่น้ำใหญ่ครั้นลงสู่แม่น้ำใหญ่แล้วย่อมลงสู่มหาสมุทร นาคพวกนั้นย่อมถึงความโตใหญ่ทางกายในมหาสมุทรสาครฉันใด ภิกษุอาศัยศีลตั้งอยู่ในศีล แล้วเจริญอริยมรรคอันประกอบด้วยองค์แปดกระทำให้มากซึ่งอริยมรรคอันประกอบด้วยองค์แปด ย่อมถึงความเป็นใหญ่ไพบูลย์ในธรรมทั้งหลายฉันนั้นเหมือนกัน โยมศีลสองร้อยยี่สิบเจ็ดของพระก็ดีศีลห้าของโยมก็ดีต้องบริสุทธิ์นะ แต่พระมีอาบัติติดตัวมากมายโยมหรือว่า ไม่ยอมปลงอาบัติอย่างนี้นะเป็นผู้ที่ มีความ มากๆไม่สันโดษคลุกคลีเป็นต้นเนี่ย ก็หมดสิทธิ์นะโยมโดยเฉพาะ เป็นบุคคลที่ทุศีลละเมิดศีลต้องอาบัติ มากมายมีอาบัติติดตัวมากมายถือว่าศีลไม่บริสุทธิ์นะ เมื่อศีลไม่บริสุทธิ์ก็ไม่ไม่สามารถที่จะทำอริยมรรคมีองค์แปดให้เกิดขึ้นได้แต่ถ้าศีลบริสุทธิ์เนี่ย นะศีลบริสุทธิ์ ก็สามารถที่จะบ่ายหน้าไปสู่พระนิพพานคืออริยมรรคย่อมเกิดขึ้นเหมือนกับนาคทั้งหลายโยม เอ๊ะนาคนี้ขึ้นไปไข่อยู่บน ถ้ำในภูเขานะโยมเนาะ เออไปไข่อยู่ที่นั่นนะเนี่ยไม่ได้โตในน้ำนะโยมเนี่ยท่านบอกว่าอยู่ในถ้ำเนี่ย พอกายโตแล้วก็จะเริ่มลงไปสู่น้ำนะโยมอืม คล้ายๆเต่าโยมนะเต่าบางทีมันมาขึ้นมาไข่บนบนทรายโยม พอมัน ออกเป็นตัวแล้วมันก็จะลงไปสู่ทะเลนะ อืม ทีนี้ ข้อความในอรรถกถาท่าน อ่า อ่าโยมฟัง ตรงนี้อีกนิดหนึ่งก็แล้วกันนะโยมนะดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ก็ภิกษุอาศัยศีลตั้งอยู่ในศีลแล้วเจริญอริยมรรคอันประกอบด้วยองค์แปด กระทำให้มากซึ่งอริยมรรคอันประกอบด้วยองค์แปด อย่างไรเล่า ย่อมเข้าถึงความเป็นใหญ่ไพบูลย์ในธรรมทั้งหลาย ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ภิกษุในธรรมวินัยนี้ย่อมเจริญสัมมาทิฏฐิอันอาศัย วิเวกอาศัยวิราคะอาศัยนิโรธะน้อมไปในการสละเป็นต้นนะข้อความก็คล้ายๆกันนะ นะข้อความก็คล้ายๆกัน อย่างนี้แลย่อมถึงความเป็นใหญ่ไพบูลย์ในธรรมทั้งหลายอืมโยม ทีนี้ดูอรรถกถานะโยมตรงนี้น่าฟังนะ โยมก็ฟังเป็นความรู้รอบตัวกันแล้วกันโยมตรงนี้อาจจะไม่เกี่ยวกับการเจริญอริยมรรคนะ แต่เป็นความรู้รอบตัว ท่านบอกว่า พวกนางนาค ตั้งครรภ์ในอุตุสมัยคือฤดูนะ ฤดูสมัยของเกี่ยวกับอุตุโยม พากันคิดว่าพวกเราจะคลอด ในบึงน้อยนี้ พวกลูกๆของเราจักไม่อาจ ทนกำลังของกระแสคลื่น และครุฑ ที่โลดแล่นมาได้ดังนี้ แม่นาคเหล่านั้นจึงพากันดำลง ในมหาสมุทร ถึงประตู มีปากทางร่วมกันแสดงว่าข้างล่างมีถ้ำนะโยมนะ ข้างล่างมันจะมีภูเขาใต้ทะเลลึกโยม พากันเข้าไปยังแม่น้ำห้าสายคือว่าดำลงไปในถ้ำใต้น้ำนะ ถ้ำใต้น้ำเนี่ยมันจะไปทะลุกับแม่น้ำสายใหญ่ห้าสาย แล้วไปสู่ป่าหิมวันโอ้โยมแสดงว่าข้างล่างของมหาสมุทรนั้น มีอะไรที่วิจิตรพิสดารมากนะโยมตรงเนี้ย นะณที่นั้นพวกนางนาคอาศัยอยู่ที่ถ้ำทอง ถ้ำเงิน และถ้ำแก้วมณีซึ่งพวกครุฑเข้าไปไม่ได้โอ้โยมจริงๆเนาะ ครุฑมันก็บินอยู่บนอากาศนะเข้าไปในถ้ำไม่ได้นะ จึงคลอดแล้วสอนให้ลูกนาค หยั่งลงในน้ำประมาณข้อเท้าเป็นต้น แล้วข้ามน้ำไปได้ ต่อจากนั้นเมื่อพวกใด ต่อต่อจากนั้นเมื่อพวกนาคเหล่าเหล่านั้นข้ามแม่น้ำคงคาเป็นต้นได้โดยลำดับ สามารถข้ามไปมาได้คือข้ามจากฝั่งนี้ไปฝั่งโน้นข้ามจากฝั่งโน้นมาฝั่งนี้ได้ เมื่อนั้นแม่นาคทั้งหลายรู้ว่าบัดนี้ลูกๆของเรา สามารถทนกระแสคลื่นและกำลังครุฑได้แล้ว จึงให้เมฆใหญ่ตั้งขึ้นด้วยอานุภาพของตน มีอิทธิฤทธินะโยมพญานาคเนี่ย ให้ฝนตกดุจทำป่าหิมวันทั้งสิ้นให้มีน้ำเป็นสายเดียวกัน เนรมิตเรือสำเร็จด้วยทองและเงินเป็นต้นดาดเพดานผ้า มีพวงดอกไม้ซึ่งมีกลิ่นหอมตลบวิจิตรด้วยดาวทองเบื้องบน ถือเอาสุราอาหารและดอกไม้มีกลิ่นหอมเป็นต้นแล่นไปยังมหานทีทั้งห้าด้วยเรือเหล่านั้น ถึงมหาสมุทรโดยลำดับ ก็พวกนาคอาศัยอยู่ณที่นั้นเจริญเติบโตประมาณร้อยวาพันวาแสนวา ชื่อว่าถึงความเป็นผู้เจริญเติบโตไพบูลย์ บทว่าเอวะเมวะโขนี้พึงเห็นว่าภูเขาหิมวันคือจตุปริสุทธิศีลสี่ ภูเขาหิมวันเป็นที่อาศัยของแม่นาคนะโยมนะ พระก็เหมือนกันนะพระต้องอาศัยจตุปริสุทธิศีลสี่เนี่ยคือความบริสุทธิ์ของ ศีลสี่ข้อโยคาวจรก็ดุจลูกของนาค ที่จะอาศัยภูเขาหิมวันเจริญเติบโตนะ จตุปริสุทธิศีลสี่คืออะไรคือหนึ่งปาณิโมกขสังวรสองอินทรีย์สังวร สองอินทรีย์สังวรสาม อาชีวปริสุทธิศีลแล้วก็สี่ปัจจยนิสิตศีลนะเป็นศีลสี่ของพระโยม ปาณิโมกขสังวรนั่นคือศีลสองร้อยยี่สิบเจ็ด อินทรีย์สังวรนั่นคือว่าให้สำรวมอินทรีย์ ไม่ให้ยินดียินร้าย ในอารมณ์ที่มากระทบทางตาหูจมูกลิ้นกายใจ ก็คือความมากน้อยสันโดษขัดเกลานั่นเองนะโยมนะเรื่องของ อ่า อินทรีย์สังวรศีลเนี่ยความมักน้อยสันโดษขัดเกลา ต่อมาก็ อาชีวปริสุทธิศีลเนี่ยคือการเลี้ยงชีพ ที่ชอบ นะการเลี้ยงชีพที่ชอบไม่ประกอบมิจฉาอาชีวะบอกใบ้ให้หวยในการเลี้ยงชีพเป็นต้นนะโยม นะ ต่อมาก็ปัจจยนิสิตศีลเนี่ยคือเวลาได้ปัจจัยสี่มาต้องพิจารณา ถ้าไม่พิจารณาบริโภคอย่างมัวเมา ศีลสี่ก็ไม่บริสุทธิ์โดยเฉพาะข้อสุดท้ายเนี่ยปัจจยนิสิตศีลเนี่ยไม่ได้พิจารณาเนี่ยก็ไม่บริสุทธิ์ เมื่อศีลไม่บริสุทธิ์ มันก็ยากยากที่อริยมรรคจะจะเจริญขึ้นได้ตรงนี้ ท่านก็ได้อุปมา ภูเขาหิมวันเนี่ยเหมือนกับ ปริสุทธิศีลสี่นะ ต่อมาอยู่อริยมรรค ดุจบึงเป็นต้นนะบึงที่ ก่อนที่จะไปถึงมหาสมุทรนะ นิพพานดุจมหาสมุทร ลูกนาคทั้งหลายดำรงอยู่ในป่าหิมวัน ถึงมหาสมุทร ด้วยบึงเป็นต้น ก็คือว่าลูกนาคออกจากป่าหิมวันเนี่ยไปสู่แม่น้ำใหญ่ อ่าไปสู่บึงก่อนแล้วก็ไปสู่แม่น้ำใหญ่แล้วก็ไปสู่มหาสมุทรนะ ถึงความเป็นผู้มีร่างกายใหญ่โตฉันใด พระโยคีทั้งหลายอาศัยศีลตั้งอยู่ในศีลบรรลุนิพพานด้วยอริยมรรค ถึงความเป็นผู้มีสรีระคือคุณธรรมอันใหญ่ในอภิญญาธรรม ทั้งหลายอันมาถึงแล้วด้วยอรหัตมรรคฉันนั้นนั่นแล โยมจบนะ นาคสูตร ว่าด้วย นาคะคือนาคโยม นาคอาศัย เขาหิมวันนะบุคคลผู้ที่ ปรารถนาการอบรมอริยมรรคก็ต้องอาศัยศีล ผู้เจริญอริยมรรคน้อมไปสู่นิพพานเหมือนต้นไม้ล้ม ลง ทางที่โอนอ๋ออันนี้ต้นไม้เนาะ นี้ฟังดูแล้วก็ดีเหมือนกันโยมลองฟังดูอีกสูตรหนึ่งก็แล้วกันนะ สาวัตถีนิทานดูก่อนภิกษุทั้งหลายต้นไม้น้อมไปสู่ทิศปราจีน คือคล้ายเอียงเอียงไปทางทิศตะวันออกนะโยมนะ น้อมไปสู่ทิศปราจีนโอนไปสู่ทิศปราจีน ต้นไม้ ต้นไม้นั้นเมื่อถูกตัดรากเสียแล้ว จักล้มลงทางทิศที่มันโน้มน้อมโอนไปแม้ฉันใด ภิกษุผู้เจริญอริยมรรคอันประกอบด้วยองค์แปดกระทำให้มากซึ่งอริยมรรคอันประกอบด้วยองค์แปดย่อมเป็นผู้น้อมไปสู่นิพพานโน้มไปสู่นิพพานโอนไปสู่นิพพานฉันนั้นเหมือนกัน ดูก่อนภิกษุทั้งหลายก็ภิกษุเจริญอริยมรรคอันประกอบด้วยองค์แปด กระทำให้มากซึ่งอริยมรรคอันประกอบด้วยองค์แปดอย่างไรเล่าย่อมเป็นผู้น้อมไปสู่นิพพานโน้มไปสู่นิพพานโอนไปสู่นิพพาน ดูก่อนภิกษุทั้งหลายภิกษุในธรรมวินัยนี้ย่อมเจริญสัมมาทิฏฐิอันอาศัยวิเวกอาศัยวิราคะอาศัยนิโรธะ น้อมไปในการสละ ไปใหญ่นะย่อมเจริญสัมมาสมาธิอันอาศัยวิเวก อาศัยวิราคะอาศัยนิโรธะ น้อมไปในการสละดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ภิกษุเจริญอริยมรรคอันประกอบด้วยองค์แปดกระทำให้มากซึ่งอริยมรรคอันประกอบด้วยองค์แปดอย่างนี้แลเป็นผู้น้อมไปสู่นิพพานโน้มไปสู่นิพพาน โอนไปสู่นิพพาน จบ รุกขสูตรโยม โอ้โหโยมเนาะโยมฟังมานี่โดยมากก็มีแต่ชื่อทั้งนั้นนะโยมนะ ก็คงจะพอสมควรแก่สูตรสำหรับ พระสูตรที่ว่าด้วย การเจริญอบรมอริยมรรคอันประกอบด้วยองค์แปดซึ่งเป็น อริยสัจในข้อที่สี่นะโยมคือว่าทุกขนิโรธคามินีปฏิปทาอริยสัจ ว่าด้วยข้อปฏิบัติให้เข้าถึงความดับทุกข์ โยมฟังแล้วก็คงจะ มองเห็นคุณค่าของการเจริญ อบรมมรรคให้เกิดขึ้นนะ ทีนี้อาตมาอยากจะนำข้อความในอรรถกถาปฏิสัมภิทามรรค ที่ท่านได้ แสดงอรรถะของ อริยสัจสี่ในแต่ละข้อนะ อริยสัจสี่ในแต่ละข้อแต่ละข้อนั้นจะมีอรรถะ ที่มีอรรถะเฉพาะตัวโยมอย่างทุกขอริยสัจเนี่ยอาตมาก็ได้ อธิบายไปแล้วนะ ทีนี้อาตมาจะขยายตามข้อความใน อรรถกถา ขุททกนิกายปฏิสัมภิทามรรค ว่าด้วยอรรถะของอริยมรรคโยม มีอยู่สี่ข้อสี่อย่างค่ะสี่อย่างคือหนึ่งนิยานะโยม บุคคลที่เจริญอริยมรรคบริบูรณ์แล้วเนี่ยนิยานะนำให้พ้นจากทุกข์ เป็นหนทางนำให้พ้นจากทุกข์ทุกข์คือวัฏสงสารเกิดแก่เจ็บตาย นำให้พ้นก็คือให้สู่พระนิพพานนั่นเองโยม สองอธิปัตตยะเป็นใหญ่ในการรู้แจ้งอริยสัจสี่และประหารกิเลสนะ อริยมรรคนั้นจะ รู้แจ้งอริยสัจสี่คือเห็นทุกข์สมุทัยนิโรธมรรค ตรัสรู้อริยสัจสี่แล้วก็จะประหารกิเลสตามลำดับของตนคือโสดาปัตติมรรคก็จะประหารในระดับของตน สกทาคามิมรรคอนาคามิมรรคแล้วก็อรหัตมรรคนะ ก็จะประหารกิเลสในระดับของตนของตนโยม ต่อมาข้อที่สามเหตุเนี่ยเป็นเหตุนะเป็นมูลรากให้โลกุตรธรรมปรากฏ โลกุตรธรรมในที่นี้ก็คือมรรคสี่ผลสี่นิพพานหนึ่ง นะมรรคสี่ผลสี่นิพพานหนึ่งจะปรากฏได้ต้องอาศัยเหตุคืออริยมรรคมีองค์แปดนี่แหละ บุคคลที่เจริญอริยมรรคมีองค์แปดบริบูรณ์แล้วเนี่ย โลกุตรธรรมก็จะปรากฏคือจะปรากฏเป็นมรรคสี่ผลสี่นิพพานหนึ่งให้กับบุคคลนั้นๆต่อมาสี่ทัศนะโยม เห็นพระนิพพานคือรู้แจ้งนะอริยมรรคนี้จะทำหน้าที่ในการเห็นพระนิพพาน รู้แจ้งพระนิพพาน ก็คือด้วย สัจฉิกรณกิจนั่นเองนะกิจคือทำพระนิพพานให้แจ้งนะ อันนี้ก็เป็น อรรถะของอริยมรรคอันประกอบด้วยองค์แปด ญาติโยมฟังตั้งแต่เริ่มต้นมานะทุกขอริยสัจ สมุทัยอริยสัจ ทุกขานิโรธคามินี อ่า ขออภัย อ่าทุกขอริยสัจสมุทัยอริยสัจ อ่าทุกขานิโรธอริยสัจและก็ทุกขานิโรธคามินีปฏิปทาอริยสัจ ก็คืออริยสัจสี่ ทุกข์สมุทัย นิโรธมรรคนั่นเองนะที่อาตมาได้บรรยายมาตั้งแต่เริ่มต้นเนี่ย ก็คิดว่าญาติโยมก็คงจะพอเข้าใจในเรื่องของอริยมรรค ในเรื่องของอริยสัจสี่นะ ส่วนการปฏิบัติ ในข้อสุดท้ายเนี่ยคือ อริยมรรคอันประกอบด้วยองค์แปดเนี่ย อาตมาจะบรรยายอีกทีหนึ่งในหัวข้อของ การเจริญสมถะและวิปัสสนา เพราะว่าการเจริญสมถะ และวิปัสสนานั้นเป็นชื่อหนึ่งของการอบรมมรรคให้เกิดขึ้นนะ เราจะเรียก อริยมรรคมีองค์แปดว่าศีลสมาธิปัญญาก็ได้หรือเรียกว่า เจริญสมถะ และวิปัสสนาก็ได้นะใน การบรรยาย อริยมรรค มีองค์แปดในช่วงนี้ที่โยมฟังมา สี่ห้า วันเนี่ยโดยมากก็เป็นเพียงแค่ชื่อและก็หัวข้อนะ ส่วนข้อปฏิบัติจริงๆหลักปฏิบัติจริงๆนั้นอยู่ในพระไตรปิฎกหลายเล่มหลายสูตรมากโยมก็คือการเจริญวิปัสสนานั่นเอง โอกาสต่อไปอาตมาจะนำพระสูตรที่ พระองค์ทรงแสดงเกี่ยวกับเรื่องของการเจริญวิปัสสนาโดยตรงเนี่ยมาบรรยาย ให้ญาติโยมได้ฟังเพื่อที่จะน้อมนำไปปฏิบัติ เพื่อที่จะให้เข้าถึงความ ดับทุกข์ได้ญาติโยมก็คอยติดตามรับฟังในวันต่อไปก็แล้วกันเอาละ การบรรยายธรรมะในหัวข้อของอริยสัจสี่ต่อจากเนคขมานิสังสกถา ก็คงจะจบบริบูรณ์สมบูรณ์ไว้แต่เพียงเท่านี้โยมอาตมาภาพพระปริญญาปริญญาโนผู้ทำหน้าที่บรรยาย วันนี้ต้องขอจากลาญาติโยมผู้ฟังไปก่อนขออวยพรให้ญาติโยมผู้ฟัง ทุกท่านจงประสบแต่ความสุขความเจริญโดยทั่วหน้ากันทุกท่านทุกคนเทอญขอเจริญพร